สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าครับ กับช่วงของ Blues Today นะครับ แน่นอนฮะ โอ้โห ข่าวเรื่องตลาดซื้อขายของเชลซีนี่ตอนนี้กำลังร้อนระอุเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังกันได้เลยฮะ ทั้งเรื่องราวของโมเสสไคเซโด ไมค์เมยอง แล้วก็รูเบน รอฟตัสชีกมีมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนฮะ ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะหาเครื่องดื่มที่ทำให้คุณสดชื่นในช่วงบ่ายนะครับ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ ข่าวที่น่าสนใจ โอ้โห มีเยอะแยะมากเลยนะครับ ไปกันแบบเร็วๆเลยครับ เริ่มกันที่ทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าโปเชติโน่เนี่ยชื่นชมในตัวของอามาโดโบรยาครับ และต้องการร่วมงานกับนักเตะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับกองหน้าอีกครั้งนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสักเดือนสองเดือนที่แล้วก็มีข่าวเหมือนกันนะว่าพอชเนี่ยชื่นชอบโบรยานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้ค้าแข้งกับเชลซีต่อไปนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจาก บี บี ซี เลยนะครับ สื่อใหญ่บอกว่าไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยคือนักเตะของอาร์เซนอลแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝั่งของดิมาซิโอครับรายงานว่าการประกาศคว้าตัวมาโตโคซิชอย่างเป็นทางการของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยใกล้จะมีขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ฝั่งของกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยจะไม่ปล่อยยืมตัวโรเมลูลูคาคูอีกแล้วนะครับ ขณะที่อินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังวางแผนที่จะเสนอสัญญายืมตัว พร้อมมีเงื่อนไขในการซื้อขาด สามสิบ ล้านยูโร แต่เชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวของนักเตะไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ โอ้ถ้า สี่สิบ ล้านนี่ก็ถือว่าขาดทุนกระจุยเลยนะฮะ เพราะตอนที่เราซื้อเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยนะครับสำหรับโรเมลูลูคาคูนะครับ ขณะที่ The Athletic ครับรายงานว่านิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ครับ หลังจากเพิ่งตรวจร่างกายกันไปที่เรียบร้อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ขณะฝั่ง Sky Sport ก็รายงานบอกว่าเชลซีนะมองนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเป็นการเสริมทัพในระยะยาวนะครับและไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่อาจจะได้เห็นเชลซีเซ็นสัญญากับกองหน้าเบอร์เก้าเพิ่มอีกคนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอ้หลายคนเนี่ยที่ได้ยินข่าวนี้นี่ถึงกับกรี๊ดเลยนะครับคือถ้า ได้นิโคลัสแจ็กสันแล้วเนี่ยแล้วเชลซีซื้อกองหน้าอีกสักคนเนี่ยแหมถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับ Sky Sport เลยนะฮะสื่อใหญ่รายงานบอกว่านะแหล่งข่าวในอังกฤษเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะติดต่อโดยตรงกับนาโปลีครับเพื่อคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนมาร่วมทีมนะครับ ฝั่งของฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ ถือว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะถ้าข่าวอย่าง Sky Sport อย่างฟุตบอลลอนดอนรายงานแต่เดี๋ยวรอดูครับว่าเชลซีจะเอาจริงหรือเปล่าเพราะว่าค่าตัวโอซิมเฮนเนี่ยแพงมากๆนะครับ ขณะเดียวกันข่าว Here We Go นะครับก็มีเรื่องของ ทีมอัลนัสเซอร์นะครับบรรลุข้อตกลงกับฮาคิมซีเยกแล้วครับโดยจะเซ็นสัญญาสามปีโดยเหลือขั้นตอนแค่การตรวจร่างกายและรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับเท่ากับฮาคิมซีเยกก็จบเรียบร้อยนะฮะสำหรับปีกพ่อมดกับเชลซีนะครับเอ่อในข่าวเนี่ยไม่ได้บอกค่าตัวเท่าไหร่แต่ว่า จริงๆก่อนหน้านี้เราน่าจะทราบกันไปแล้วนะฮะค่าตัวประมาณแปดล้านปอนด์นะสำหรับทางฮาคิมซีเยกนะครับ ซึ่ง อีกคนที่ออกไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ชูเสื้อไปก็น่าจะเป็นคูลิบารีนะฮะน่าจะทราบกันแล้วค่าตัวประมาณ สามสิบสามจุดแปด ล้านปอนด์นะฮะจากที่ตอนนั้นเชลซีดึงมานะครับสุดท้ายนี่ค่าตัว ไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ฮะแต่ยังไงก็ถูกกว่าเดิมแน่นอนนะฮะก็ย้ายไปอัลฮิลาลนะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับเมื่อคืนนี้โอ้โหรายงานข่าวนี้ถือว่าช็อกเหมือนกันนะฮะก็เป็นการรายงานในช่วงที่ ผมกำลังทำรายการสิงห์บลูคาเฟ่พอดีมีรายงานบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวไมค์เมยองมาร่วมทีมครับ แม้ว่าโปเชติโน่เนี่ย จะเรียกว่าเต็มใจที่จะใช้เกป้าเป็นมือหนึ่งก็ตามนะครับอู้มีรายงานจากแมตต์ลอเฉยเลยนะครับว่าเชลซีเนี่ยจะเอาไมค์เมยองนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้มันดูเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่ากลับมามีข่าวกับผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นะครับ ขณะที่โรมาโน่ครับรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เริ่มการเจรจาเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับโรเมโอลาเวียนะครับในขณะที่เชลซีกำลังติดตามสถานการณ์แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือยื่นข้อเสนอแบบจริงจังนะครับเรื่องนี้ผมเคยบอกไปแล้วในไลฟ์ครับ ไม่แปลกใจนะฮะถ้าลิเวอร์พูลเจ้าลาเวียหรืออาร์เซนอลเจ้าลาเวียเชลซีจะมีข่าวเชื่อมโยงกับกาบี้เวก้ามานูโคเน่ผมบอกแล้วฮะตอนนี้มิดฟิลด์ชื่อที่ผมเอ่ยพวกนี้นะครับเวก้าลาเวียโคเน่นะครับ จะวนเวียนอยู่กับสโมสรเหล่านี้นะเพราะว่าเขากำลังมองหานักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเดี๋ยวรอดูไอ้พวกที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยสุดท้ายจะไปลงเอ่ยที่ไหนนะฮะ ขณะเดียวกันครับข่าวอัปเดตหน่อยฮะเรื่องราวของไคเซโดนี่ก็เยอะมากนะครับฟังกันไปแบบเรื่อยๆแล้วกันนะฮะมีรายงานจากแมตต์ลอก่อนเลยฮะช่วงหัวค่ำบอกว่าเชลซีมีแนวโน้มที่จะยื่นข้อเสนออีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่สองในซัมเมอร์นี้ครับสำหรับดีลของไคเซโดหลังจากได้เงินจากการขายผู้เล่นออกจากทีมนะครับ ส่วนฝั่งเดอะไทมส์รายงานว่าเชลซีแจ้งกับไบรตันแล้วครับว่าจะไม่ยอมจ่ายค่าตัวเกินแปดสิบล้านปอนด์ตามที่พวกเขาเรียกร้องค่าตัวจากมอยเซสไคเซโดเด็ดขาดนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานครับตอนช่วงหัวค่ำก่อนเลยฮะเรื่องของรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับว่าเอซีมิลานเนี่ยกระโดดที่จะกลับมาเจรจากับรูเบน ลอฟตัสชีกอีกครั้งครับและกำลังจะบรรลุข้อตกลงซื้อขาดสิบห้าล้านปอนด์เร็วๆนี้ครับซึ่งพอหัวค่ำรายงานแทบจะทุกสื่อเลยนะครับเกาโชเมอร์คาโต้ก็รายงานครับว่าค่าตัวชีกอยู่ที่สิบห้าล้านยูโรปรากฏว่านะครับกลายเป็นว่าพอใน ช่วงประมาณสักตีสามตีสี่บ้านเราเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จบที่ Here we go นะครับเอซีมิลานเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวรูเบน ลอฟตัสชีกครับด้วยค่าตัวสิบหกล้านยูโรบวก add-on อีกสี่ล้านยูโรและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรูเบน ลอฟตัสชีกก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่เตรียมย้ายออกจากเชลซีนะครับอันนี้เป็นรายงานแบบ Here we go นะครับซึ่งฝั่งของนิซ่าคินเซล่าเนี่ยเขาบอกว่าคาดว่าค่าตัวของรูเบน ลอฟตัสชีกเนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดล้านปอนด์ครับและตอนนี้การย้ายไปเอซีมิลานถือว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับรูเบน ลอฟตัสชีกนะครับ ขณะเดียวกันครับแมตต์ลอรายงานบอกว่าโปเชตติโน่เนี่ยหวังว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของเชลซีเนี่ยจะถูกจัดการเรียบร้อยในการขายครับเมื่อเขาบินไปสหรัฐอเมริกาพร้อมกับทีมในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นที่เข้าใจกันว่าโปเชตติโน่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของเมาท์จนถึงตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอถึงโปเชตติโน่ช่วงกรกฎาคมเนี่ยเขาอาจจะมีผู้เล่น line up ที่ไม่เหมือนจากเดิมไปเยอะมากๆนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องราวของเมสันเมาท์ครับก็แมตต์ลอเนี่ยรายงานบอกว่าเมสันเมาท์จะรายงานตัวสำหรับการฝึกซ้อม pre-season ในสัปดาห์หน้าหากอนาคตของเขายังไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะบอกโปเชตติโน่ว่าจะทำงานหนักและออกทัวร์ pre-season กับเชลซีด้วยนะครับอนาคตของเมสันเมาท์นี้ตกลงไม่รู้ยังไงฮะเดี๋ยวย้ายไม่ย้ายนี่ล่าสุด ยืนยันว่าจะกลับมาทำงานหนักกับเชลซีอีกนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็ โรมาโน่ยังรายงานบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไม่ใจเย็นรอในดีลเมสันเมาท์แล้วครับข้อความของพวกเขาเนี่ย ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาชัดเจนว่าขายให้เราเดี๋ยวนี้หรือรอให้ได้นักเตะฟรีในปีหน้านะครับโอ้โหงงมากฮะขณะ เรื่องของเมสันเมาท์นี่สุดท้าย ผมบอกเลยฮะยังไงเราต้องตามติดไปเรื่อยๆนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีรายงานจากทางโรมาโน่นะครับในช่วงประมาณเนี่ยเกือบเช้าบ้านเราเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมอยเซสไคเซโดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่การเจรจาตกลงค่าตัวกับไบรตันนะครับไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะสำหรับทางมอยเซสไคเซโดแต่ไม่ต่ำกว่าแปดสิบแน่นอนดูทรงแล้วนะครับซึ่งฝั่งของออนสตีนเมื่อเช้าก็รายงานเหมือนกันครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยยื่นข้อเสนอให้เวสต์แฮมพิจารณาอย่างเป็นทางการครับแปดสิบล้านปอนด์ครับบวก add-on อีกสิบเพื่อเซ็นสัญญากับดีแคนไรส์นะครับอันนี้ช่วงเช้าเลยนะฮะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แมนซิตี้เอาแล้วนะฮะสำหรับทางดีแคนไรส์นะครับ ขณะเดียวกันดีมาซิโอก็รายงานบอกว่าเชลซีต้องการ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรสำหรับดีลของคริสเตียนพูลิซิชครับแต่เอซีมิลานเนี่ยต้องการจ่ายแค่สิบห้าล้านยูโรเท่านั้นและจะมีการเจรจาติดกันมากขึ้นในวันถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นต่อจากรูเบน ลอฟตัสชีกนี่อาจจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชต่อก็เป็นไปได้นะฮะสำหรับทาง เอซีมิลานนะครับ ขณะที่ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานบอกว่าคาดการณ์ว่าเชลซีเนี่ยจะไฟเขียวให้อัสปิลิเกต้าเนี่ยยกเลิกสัญญาเร็วๆนี้นะครับหลังจากนักเตะเนี่ยตกลงย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นอีกคนนึงครับที่จะย้ายออกนะสำหรับอัสปิลิเกต้าซึ่งเราจะไม่ได้ค่าตัวนะครับเป็นการย้ายออกแบบฟรีๆนะครับที่เหลือในข่าวก็มีประปรายนะครับก็มีเรื่องของแมนยูที่สนใจโมฮัมเหม็ดคูดุสครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีแล้วก็ โรมาโน่รายงานว่าเชลซีไม่น่าจะเอานะฮะไม่ได้มีการเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมวันนี้มีข่าวแมนยูจะเอาคูดุสครับกองกลางวัยยี่สิบสองปีของอาแจ็กซ์นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้เจ้าคูดุสเนี่ย จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะครับนี่นะฮะข่าวมากันเพียบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไคเซโดนะฮะกับเชลซีที่ตกลงสัญญาส่วนตัวได้แล้วลิเวอร์พูลสนใจลาเวียลอฟตัสชีก here we go ไปมิลานแล้วก็มิลานก็สนใจพูลิซิชนะครับโอ้ข่าวนี่ผมรวบรวมให้จนถึงตีสี่ตีห้ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเช้านี้ทุกท่านที่ขับรถแล้วก็ได้ฟังข่าวไปก็น่าจะครบถ้วนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมไปเพิ่มให้ในเพจของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับใครชื่นชอบข่าวหรือว่าโอ้โหเห็นผมอัปเดตแล้วนี่ถูกใจมากฝาก Super Sticker Super Chat เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานหรือจะกด Subscribe ให้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ